วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ล่าสุดค่ะก็ทางทีมผู้บริหารของเชนสองห้าหกหนึ่งนะคะก็นำทีมโดยพี่ชอตสายทิพย์และพี่เอสวรฤทธิ์ค่ะได้ฤกษ์ดีนะคะนำทีมผู้กำกับและเหล่านักแสดงเข้าร่วมพิธีบวงสรวงละครเรื่องล่าสุดดงดอกไม้งานนี้ก็มีผู้กำกับนะคะอย่างพี่โอคฑาเทพพร้อมด้วยนักแสดงนำค่ะทั้งพี่พุทธพุทธิชัยนิวทิติภูมิพิมพิมประภาเบ้นปุญญาพรมิวลักนาราแล้วก็อีกมากมายเลยนะคะมาร่วมบวงสรวงเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งแน่นอนครับละครเรื่องนี้นะฮะดงดอกไม้ครับจะลงจอออกอากาศผ่านทางช่องวันสามสิบเอ็ดของเราให้แฟนๆได้ชมกันครับกับเรื่องราวสุดดราม่าเรียกได้ว่าพริกสิบเม็ดก็เอาไม่อยู่แซบแบบสุดๆแต่ว่าแซบไม่เท่ากับดอกไม้งามทุกๆดอกที่อยู่ในเรื่องนี้ครับแต่ละครเรื่องนี้ครับยังแฝงไปด้วยศีลธรรมนะฮะและแง่คิดกฎแห่งกรรมควรคู่แก่การดูจริงๆฮะเหล่านักแสดงครับก็เลยมาการันตีว่าทำไมถึงจะต้องดูละครเรื่องนี้ไปฟังกันครับ
อืม
เรื่องนี้เป็นผู้ชายที่ชื่นชอบดอกไม้ครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่รู้จักคำว่าพอทั้งเรื่องของอำนาจเรื่องของผู้หญิง เรื่องนี้นี่คือโอ้โหอยากให้ทุกคนได้ติดตามครับ
ค่ะพวกเราก็เป็นแก๊งดอกไม้นะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของผู้หญิงแต่ละประเภทที่หลงเข้าไปอยู่ในดงดอกไม้ของผู้ชายคนหนึ่งที่เราคิดว่าเราเนี่ยแหละเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะอยู่เคียงข้างเขา ทุกคนต่างมีเหตุผลตัวเองที่จะอยู่ข้างๆผู้ชายคนนี้หมดเลย แต่สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าพวกเราทั้งหมดกลายมาเป็นแข่งขันกันแล้วก็แย่งชิงกัน
ฝากแล้วกันครับสำหรับดงดอกไม้ก็อยากจะให้ดูละครไปแล้วก็ย้อนกลับมาทบทวน แล้วก็เปลี่ยนค่านิยมบางอย่าง ผมว่าผู้หญิงทุกคนมีค่ามากกว่าจะเป็นแค่ผู้หญิงในคอลเลกชันของผู้ชายคนใดคนหนึ่งครับ
บอกเลยละครของเราไม่ได้มีความเข้มข้นความแซ่บเท่านั้นนะคุณผู้ชมยังแฝงไปด้วยเรื่องของศีลธรรมแล้วก็แง่คิดดีๆมากมายเพราะฉะนั้นติดตามในละครดงดอกไม้นะคะทุกวันจันทร์อังคารจะออกอากาศตอนแรกเนี่ยวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดคุณพุทธเขาจะอยู่ในดงดอกไม้แล้วจะเป็นยังไงเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องรอติดตามกันนะคะ
โอ้ ใช่ครับ